ดูความกังวลของพ่อเมืองลำปางบ้างดีกว่า ตอนนี้ต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด่วนเลย หลังจากที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายแรกแล้วนะคะ และอาจจะมีมากกว่า 1 รายด้วย ก็กลัวว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าจะกลายเป็น
ค่ะ
super spreader คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น แล้วก็ไปทั่วเลยทีนี้ก็แพร่ไปทั่วนะคะเพราะฉะนั้นก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าต่อไปอาจจะต้องมีการสั่งปิดพื้นที่ของอำเภองาวหรือเปล่านะคะนายณรงค์ศักดิ์โอสถนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในฐานะเป็นประธานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19
ค่ะ
ค่ะก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำปางเร่งด่วนหลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางแล้วและอาจจะต้องมีมาตรการขั้นล็อกดาวน์หมู่บ้านมาด้วยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางบอกว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ซึ่งเป็นไปได้ค่ะที่จะมีมากกว่า1คนในลักษณะของการเป็น super spreader ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไปโดยเฉพาะการคัดกรองมาตรการที่อาจจะต้องมีเพิ่มเติมมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดลำปางเองก็ออกประกาศของจังหวัดร่วมกับการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินไปแล้วนะคะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่สกลนครค่ะนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็เรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคเพราะว่าได้รับรายงานว่ามีหญิงรายหนึ่งกลับมาจากทำงานที่หาดป่าตองที่ภูเก็ตเมื่อ 20 มีนาคมแล้วไปอาศัยอยู่กับครอบครัวในสวนยางห่างจากหมู่บ้าน 3 กิโลเมตรที่อำเภอเจริญศิลป์ทั้งหมดเนี่ยรวมกันที่อาศัยอยู่ด้วยกันมี 5 ชีวิตค่ะคือลูกชายวัย 5 ขวบพ่อแม่แล้วก็ยายซึ่งก็กักตัวอยู่ในบ้านจนครบกำหนด 14 วัน ทีนี้พอมาถึงวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาหญิงคนนี้เริ่มมีอาการแสบคอแต่ไม่มีไข้ หรือไม่มีอาการเจ็บคอด้วยก็ไปโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 3 เมษายนแล้วก็ยืนยันค่ะว่าเธอติดเชื้อโควิด-19 จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เข้าสอบสวนโรคโดยละเอียดและฉีดพ่นฆ่าเชื้อในสวนยาง2รอบร้านค้าในชุมชนอีก2รอบซึ่งเบื้องต้นก็ต้องสั่งปิดหมู่บ้านไปแล้วและขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางไปทำงานที่อื่นถ้าต้องการกลับมาให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อเข้ารับการกักตัวและมีการคัดกรองตามมาตรการของกรมควบคุมโรคเพราะอย่างกรณีของหญิงคนนี้คือเธอกักตัวจริงแต่เธอก็ยังอยู่ร่วมกับคนในบ้านคือไม่ได้แยกออกมาคนเดียวทีนี้คนในบ้านก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดด้วยนะคะ